สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แถบแพงสมองสุบอนสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ Channel มื้อนี้สโบกาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เอ่อสาบานสีสว่างเพิ่น เฮ็ดครัวใหม่พี่น้องเอ้ยครัวเล็ก เพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้ครัวเล็กมาใหม่เนาะ เดี๋ยวสโบสิพาเบิ่งพาชมว่า ภาพบรรยากาศเป็นจั่งใดตอนนี้รถ แมคโคร กำลังสิดึงครัว หรือว่าสิเอา สะพานเหล็กครัวเหล็กมากายใส่ นี่เนาะพี่น้อง ครัวที่เพิ่นม้างครัวใหม่ออกก็สิเป็น เป็นห้วยพี่น้อง จะได้ครัวเหล็กมาใส่แล้วสะบันสีสว่างเฮาค่ะเด้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชม นำกันเลยทุกคนตอนนี้แนวโฮม แนวโฮมเฮาบ้านสีสว่าง ฐานลำเงิน แล้วก็พร้อมด้วยเฒ่าแก่แนวโฮม กำลังเบิ่งอยู่เนาะกำลังยืนเบิ่งอยู่ นี่คือห้วย ครัวที่สิม้างลงทุกคน อืม ไปโลดเฮ้ยไปโลดไปดึงซอยรถแมคโครเฮ้ยไปโลดไปดึงมาเฮ้ย <laughs> ไปโลดไปซอยรถแมคโครดึง
มาฟังเด้งอยู่พี่
<laughs> เออ
ไปโลดกูก็ไปเบิ่งไปเบิ่งหัวหน้า ขับรถนะ กูเลยสักแล้วแล้วบ่รู้แล้ว
เอาขึ้นมาเอามาปีนมาพี่บ่ได้บ่ อันได้เลยอยากให้ปีน ปีนมาเบิดนั่นโลดก็ได้ มันหันบ่ได้มัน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 ทางมุมแล้วมันหันบ่ได้
หลังจากไปเบิ่ง เฮ็ดครัวบัดนี้เฮามาเบิ่งเพิ่นซ่อมแปลงหนทางถ่ายคลิปอะ เพิ่นเฮ็ดทางต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตัวก็ถ่ายแล้วเลยเนาะ
แม่น
อ๋อลงไปแล้วเนาะ
เรื่อง
แล้วไปลงไปด้านนู้นให้เราเห็นแล้ว
คักบ่
เออ
<laughs>
ทุกคนอยู่เนาะคือว่ามันสิบ่วิดปากหวยวิดโอ้ครับ
คักเนาะเอาเข้าแล้วโอ้คักอีหลี
เรื่องเล่าเลย
หลังจากเอาครัวอันนั้นแล้วดึงครัวเข้ามาแล้วเพิ่นก็เอาดินเข้ามา ครัวแปลงทาง
ถ้าบ่มีก็จะง่ายนี้ไปอยู่บ้านอื่น ผู้แทนก็จะไปอยู่บ้านอื่นซะแล้ว พวกพันถึงผู้แทนได้เนาะ
<laughs> แม่นแหละผู้แทนก็สิตามแนวโฮมไปแหละ
เออ ตอนนั้นจะไปจะไปอยู่ห้วยข้อแล้วแล้วไปพัฒนาห้วยข้อแล้วเลยแหละบ้านเฮาผู้ใดยังชอบ
บ่ได้แหล้วเนาะ แม่นแหละ
จะได้รู้มันนำเจ้าเวิดเว้น
บ่มีแนวโฮมอยู่นี่ก็แล้วแล้วแหละ
เออ เดี๋ยวโทรโทรมาหาเราแต่เช้าๆผมแต่ว่านี่
ว่านนี่ก็โทษมาเช้า
ผู้แทนหันใด
เออ
โทษ
โอ้
ให้ พ่อบ้านแลนไปเฮ็ดบทเสนอเที่ยวทุนมาเฮ็ดครัวในเดือนเขาเจ้างบเขาเจ้าออกแล้วสงสัย
โอ้ดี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 
จะเจ๊ยังไง
เป็นสื่อสารกับผู้แทนตลอดผู้แทนเพิ่นช่วย
ก็
เงินเฮ็ดครัว
ก็แกเนาะโอ้
เฮ็ดสะพานเหล็ก ตอนนี้ก็กำลัง ซ่อมแปลงหนทาง
โอ้โอ้โอ้มาหากันแค่ที่ว่าอะไรนะ
เอามี
มันจะคอนมันจะคอนในผู้แทนผู้แทนจะให้
มีแผนเฮ็ดคอนกรีตหนทางหมู่บ้านอีก
ผู้แทนมันจะซอยอยู่เช้าต้นมันจะมา
ป้าเจ้าสาธุ
พอได้แท้
ครับ ถ้ายัดไปไหนโอ้ยกันละครอยู่
โอ้
ดีแล้วคันได้
ตัวแต่งแล้วก็
คันได้กะ
เอาพักกันลงมือเหตุก่อนเนาะเหตุก่อนเนี่ยเลยเบิดจะได้บนในมือเลยวะ
เออเฮ็ดก่อน เออ
คันได้ก็สาธุนำแหละแห่งก็ดีแหละ
มันจะคิด สัญญาโทรหา
เออ
โทรหาประตูขึ้นไปขอเพื่อนผู้บอก
คุณก็พอเรือแล้วที่ถึง
โทษ
<laughs>
มาฮอดเรือนผมดูแล้ว
ไปไหนสิใครประตูเป็น
ไว้มันมีดอกไผ่น่ะ
ตู้รีโมทว่า
เขาว่าพอสำเนียงออกมาหลังเขาหลุด
ขอโลดให้ผู้แทนมาซอยให้มันหมู่บ้านเฮามันเจริญ ให้ได้ทางคอนกรีตคือหมู่แน่
เฮ็ดโรงเรียนใหม่นี่เดี๋ยวนี้นะ
บ่
เออ ที่มาเอาตัวครัวมาเห็ดมาเห็ดครัวให้แล้วเลยเอาโรงเรียนให้พ่อนี่เนี่ยเอา
โอ้ได้หลายแนวอีหลี
โรงเรียนนี่ก็ บริษัทกันก็คือ
บ่
เออ
โอ
ทั้งบอล้นี่
โทรมาเลยโทรเช่าในโรงเรียน
สิเอาโรงเรียนหยังมาให้บัดนี้
เรียนคนทานมา
เอาเรียนประถม
เอาเอาโรงเรียนประถมมาให้
ต้นนี้มันเก่าหลายโจ้ไว้ก่อนเป็นหลังใหม่ให้
โอ้
เอางานแบบโรงเรียนร้อย
โอ้ดีดี
ผมจะเชียร์เงินนะประชาชนมีแต่เชียร์แต่คนที่ใครไปตามหัวจะพิษ
<laughs> คือดีแท้ สิเอาโรงเรียนมาให้อีก
บุญพี่สิมาเนี่ยจะเอาคนมาห่วมบุญพี่สิมา
จะเอาผู้แทนมาร่วม
เอาผู้แทนมาห่วมคนจะโทนเนี่ย
เออ ดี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 
เชิญคนทอดเฮือน
ดีแหล้วพัวพันได้กันเนาะ บ้านเฮาได้
อันนี้จะอ่อนอยู่บ้านเราผมไปขอบคุณเทศเดี๋ยวนี้เขาว่าไม่ทำได้หรือเทศ เขาบอกเลย เอายาวมาเลย
ถ้าบอกเขาโทรหามัน เอ้ยตำรวจเขาไปโทรหาเอาหน้าที่ครับ ไปแล้ว
รถไม่เอา
แม่นอีหลีบ่ว่าอันพายประธานน่ะเพิ่นยังสิมาเฮ็ดให้อีกบ่
มันนี่บอกเลยเนาะ
พาเนี่ยนี่ไปเล่นนั่นไปเสนอเลยเด้นี่พาเล็กประตูเล็กสิบสามผาเออสิบสอง
อ๋อ
แล้วก็ฉันสิยกหัวขึ้นน่ะมันเพียงไปตรงแหลนแหละรถไถแล่นได้เลยไป้
โดย โอ ปานนั้นบ่
โอ้ชลประทานนะบอก
เออเออ
ปาดโธ่เพิ่
โอ้
ไอ้หน้าทั้งหน้าไตได้เลย
นคือ เพิ่นคือสิเฮ็ดให้คักแท้ ดีๆๆ
คนว่าว่าเทียนติดจะจักยาก
ฮะ
เราเปลี่ยน
ได้จักโหลดแหละตั้งแต่
จะเห็นมัน
ผู้โนนสว่างลงมา
เก้าเจ็ดบอกว่าเก้าแปด
สับแปะ
ยี่สิบแปดโหลดอ้า
ได้เก้าแปด
อ้อมหมู่บ้านนี่สิจักโหลดเนาะ
แต่ว่าพอว่า
รวมแล้วนั่นคันแม่นเฮางบอันนั้นพอดีอยู่ เจ็ดสิบโล
เออ
อ๋อ
งบแต่เฮาได้เจ็ดสิบรถงบแต่เฮา
เจ้าว่าสิพ่อก่อนงบเจ็ดสิบเพิ่นบ่
หกสิบแปดนะหกสิบแปดโล
เออ
เจ้าว่าสิพ่อก่อนเจ็ดสิบเพิ่นบ่จักนี่
ยังว่า
แต่ว่า
พ่อให้ก็ดีแล้วเนาะ
เออพ่อแห่งก็ดีนะ
พอได้ พอได้เงินเหลือไปยายไปยายช่องไปทำ
เออ
จนมาฮอดครึ่งบ้านแล้วนี่เฮาก็ได้เช้าป้ายโหลด
เออ
ก็นี่แหละใส่น้อยตัวตัวแถวนั่นใส่บักลายๆแถวตัวนั้น
เออ แถวน้องชูแถวน้องชูก็ใส่แถวพี่ประชาใส่นาเลย
ใส่น้าตัวนั้น ตัวนี้ใส่บางๆตัว
บ่
เออ
อืม
คันเอาบางนี่ไปเลย
ไปดิถ้าเฮาก็บ่ไปบ่งบอลผู้ดี
ฮะ
เออไป
ไปไปไป
ต้องไปฮอดพุ่นละ ฮอดหมด
อ้อมหมดใส่อ้อมหมู่บ้านเลย หนทางเพิ่นพี่น้อง
เย็น งานหัวแล้ววะ ไปแม่ ปล่อยหัวสิกิน เข้าหัว ไปลูก ไปหาหัวก่อนจังมาเดี๋ยวเรามันก็ไปหอดอุ่นหัวโหลดนั่น
เดี๋ยวก็สิแป้งลงฮอดเฮือนสะโบพุ่นแหละพี่น้อง
เมื่อทางน้อย
ทั่วอ้อมหมู่บ้านเลย แป้งลงไปฮอดใต้พุ่นล่ะ อันนั้นเด้เซิงเฮือนอันในคุณุพรนั่นเด้ ไงเงาะ กะแลนโป๊ะพงงัวพู้
อย่าสีให้มันเปียกสีพอแต่มันชุ่มมันติดติดรถ
ไปยังไงนี่พวกพี่ เฉียดเปียกแห้งมันติดรถยุบไปเพิ่นไดไปฉีดเพราะมังมัง
เออ
โอ้เทไปทางเฮือนแนวโฮมเฮาบ่นี่
เอาไผ่เอาขับรถยก
โอ้บ้านศรีสว่างพัฒนาขนาด เฮ็ดทางใหม่ เทจนฮอดพี่พี่น้องเลย เอาแล่นไล่งัวบัดนี้รถก็สิเหยียบคอบัดนี้เอาตายคัก เอา เอาทั้งเอาเอาเอา
พี่น้องบ่สู้ลูกไผ่น่ะ
ลานปะตา เอาเอาไว้บักโคยิงงัวบักนั่นก็ดิ <laughs>
ผู้ก็สลา
สาวค่ายก็สิเอา เอาดินเขาเฮือนได้พี่น้องบาทนี่ โอ้สาวค่ายนี่ก็
ยืมเงินหน่อยเด้อเสี่ยว
ยืมกูบ่
เออ
บ่ยากกูสิพาไปกองทุนหมู่บ้านมึงสิเอาเท่าใด
ยืมหน่อยเด้อเสี่ยวเด้อจะหาพัน
โอ้ยมีอยู่สองร้อยในทงนี่
ได้แล้วบ่เสือนะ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 
เสือยัง
เสือทีมนะได้แล้วบ่
จักยังมีจิรีอยู่ได้ยังบ่มีเจ้าภาพได้เสือทีมก็ดิ
น้ำยูทูบเบอร์ใหญ่
ว่าสิอันว่าสิเอาสีเหลืองดีบ่เอาสีเหลืองดีบ่
โอ้ยอย่าใส่สีเหลือง
มันจังคือดอกคูณนี่เหลืองหุ่งอยู่สงกรานต์
บ่ไหว บ่มักแต่แท้สีเหลืองนี่
สีหยังสันสีแดงคือสีชมพู
ไปไปสีชมพูสีฟ้าสีทะเล
โอ้ยเฒ่าอยากตายเลยยังอยากใส่สีชมพูอยู่ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งศาลาเจ้าของ
บ่จักผู้สาวสับน้อยเลือหน่อยโอ้ย
พากันเฒ่าเลยยังอยากใส่สีชมพูอยู่ปานว่า
สิมาให้ใส่สีเหลืองพะน่ะ
ปานว่าเพิ่นเป็นผู้สาวเอาโลด
บ่บ่บ่มักสีเหลืองกับสีแดงนี่ก็ยังว่าอยู่ได้
โอ้ยอยากใส่สีแจ๋แท้ บ่จักสีแดงบ่จักสีชมพ
แดงสีบัวไข่นะ
ู
บ่มักสีเหลือง
ถามหาเจ้าภาพเสือแล้วเจ้าภาพเสือยังบ่มีอยู่ <laughs> เออ
ยังเลือกสีบ่ได้บ่
มันยากแล้วก็ขายเขาดิ
นอเสี่ยว
<laughs> พุ่นละสอบสองสอบไปซื้อ
<laughs>
<laughs> บ่ได้เฮ็ดนา
ยืมเขาเห็ดหน้า
ก็เลยบ่มีข้าวขายบ่ ฟัง
ยืมเขาเห็ดหน้าโอ้ย
สาวพินมาถามว่าได้แล้วบ่ว่าซั่นเจ้าภาพเสือทีมว่าซั่น
กระดักกระดอแท้ขี้ฝุ่น
<laughs>
แล้วอยู่วัดขอเสือ
อันคอเข้าเจ้าใหม่ตี
ขอผมเป็น
เออ <laughs> ขอแหน่บ่ <laughs> ขอแหน่เด้อ
ขอแต่ว่า
ขอแน่เด้อบ่
เออซื้อให้แหน่บ่
เด้อเจ้าภาพ
อันอันบ่บ่มีเงินซื้อเองแล้วสิขายข้าวกับข้าวบ่หลายวะ
<laughs> ฟังแหน่พี่น้องเอ้ย สาวพินว่าขอแหน่เด้อเจ้าภาพเสือเอ้ยว่าซะ
ขายข้าวกับบ่ได้เห็นหน้า แล้วกันแหละ
คือสิอยากใส่เสื้อทีมแห้งเนาะ
บ่ได้ใส่ดอกสนะเสือที่
เลือกสีแข็งบ่ได้จ้ะ
<laughs>
ชมน้ำหนาเลือกสีบ่ได้กับบ่มีเจ้าภาพ
เฮ้ยมึงใส่เบอร์ยัง L ได้บ่ฮือ เอ็กซ์ แอล บ่
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล L นี่ก็ เอ็กซ์ แอล ไอ้พินเบอร์ยังเจ้า
จักแล้ว
เจ้านี่ เอ็กซ์ แอล บ่
เดี๋ยวพี่แล้วก็ น้อยลูกกูน้อยหนึ่งวะเนาะ
เบอร์ L ซื่อๆจะใส่ได้บ่เบอร์ L
เอลซื่อๆแล้วได้
ได้อยู่ว่าเสือยืดเนาะ
ถ้ามันยืดได้
มันบ่ยืดได้จ้ะ
ถ้ามันบ่ยืดแล้วพี่ใส่บ่ได้
เอา เอ็กซ์ แอล โลดคะแนนน่ะ
ใหญ่ไว้ก่อน
เออ
ได้ก็จ้างกันเพื่อข้า
<laughs> ขอแค่มันลมบ่
ขอแค่มันล้มมันเสื้อผ้าขาดเอาโลด
เจ้าภาพเสือยังบ่มีได้พี่น้องหังเลือกสีเลย
เอาบอกว่าว่ามันไหนกัน
เป็นได้ได้ครัวถ่ายอยู่บ่
ใช่แล้วบ่
ถ่ายถ่าย
มาแต่ก็หาถาม
เออ
พ่อใหญ่บ้านมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ดีมีแฮง
สบายดีพ่อใหญ่บ้าน
บ่แล้ว ไปแลนหนังสือก็ยังบ่แล้วโอ้ย
เลยเลย
ดินก็เจ้าใจตามคนนี้ก็เจ้า
เรียกหอด
เฮ้ย เฮ้ยทางเงินมึงให้กูออกเมื่อหน้าน่ะ
โอ้ยอันนั้นเขาเจ้าขายควาย
อันนี้ โอ้ยเออได้เฮ้ยเอ้ย
เออใครแน่บาดนี่งามแล้ว
งามบ่
งามแล้วหามาเล่งเบิ่งอยู่ฮะว่าเจ้าคือบ่บอกเขาลงนั่งอยู่ในนี่
เนี่ยแต่ในบ้านมาเด้อมาขึ้นว่า มันเลยมันเป็นถุงแห้งอุ้ยโอ้โหแห้ง
นี่ในนี่ก็เอาอันลงวางค่ะคันแม่
อ่ะ
ตัวอันนี้
โอ้ยบ่คือ
มันก็พอดีแหละเลี้ยวมามันก็เสมอกันเนาะ
มันเลยที่ไว้ทางคนเก็บยากได้ว่ามันลุกนั่นนี่แห้ง
บอกเขาเอาลงแล้วแหละ ในได้ก็แป้งพอแห้งเลย แต่นี่มันยังสิโยบลงอยู่นี่
เออ ออกมาก็สบายแหน่แต่ว่า
อืม มันผัดบ่เสมอกันมันลุบ ยังเฮ้ย
บ้านนี่นะใส่คอนี่ น้ำไหลลงผุด
เป็นน้อง
น้ำบาดานี่น้ำมันสิไปบ่ได้มันสิมาหงอยู่กันไอ้พินในน้ำ
อืมมันก็อยู่แล้ว
มันสิไปบ่ได้นี่ มันต้องใส่ท่อวางกลางน่ะ ให้มันไหลลงพุด
มันยังบ่ทันได้ปรับระดับดินยังบ่ทันใส่ท่อยังบ่ทันพอใส่ท่อ
ว่าสิย่างย่างใส่ท่อก็เลยดุดดุดขึ้นช่องขาช่องขามันเอาท่อมันทมลงเลยแหละ เอาเลย เออ
นั่นก็แม่นอยู่ดอก
มันหา
อบมันแล้ว <laughs>
ก็ขั้นบ่ใส่ท่อเนี่ยมันเต็มน้ำนี่เต็มทางเฮือนไอ้พิน
อืมมันบ่มีบ่อนไหลนะเฮ้ย
มันต้องใส่ท่อ
เด้เจ้าของเรือนเพิ่นน่ะ
มีเขาเยอะ ใส่บัตรรถ เพื่อนเพื่อนเฮากินแล้ว
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเอ่อเจ้าภาพเสือทีมเด้อพี่น้องเด้อ เสือทีมซาโบนี่พี่น้องเอ้ย
บ่มีเงินก็
สาวพิน
บ่มีเงินก็ขายข้าวซื้อเองโลดบ่ยอมแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินข้าวก็บ่มี
<laughs> อยากได้เสือทีมอีกได้อ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วคลิปนี้กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซาโบเด้อพี่น้อง ไปแล้วสะขายสบายดี